สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิรศีลล์ จันทรพิมล ป.6/3 เลขที่31ครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอเกมนวัตกรรมสำนวนสุภาษิตคำพังเพยไทยครับ จุดประสงค์ของเกมนี้นะครับ เพื่อแยกประเภทคำสำนวนสุภาษิตคำพังเพยออกจากกันเพื่อใช้ในข้อสอบครับ อุปกรณ์ในการทำนะครับ 1. กล่องพลาสติกสำหรับใส่อุปกรณ์ 2. บัตรภาพ และบัตรคำจำนวน 4 ชุด ชุดละ 15 ใบ รวม 60 ใบครับ 3. แท่งคะแนน 4. กล่องใส่คะแนนครับ ที่การเล่นนะครับ 1. ให้จัดหากรรมการและผู้เล่นฝ่ายละ 1-2 คนครับ 2. ให้กรรมการอ่านความรู้เกมสำนวนสุภาษิตคำพังเพยให้ผู้เล่น1จำนวน 1-2 รอบครับ 3. ให้ผู้เล่นทอยลูกเต๋าเพื่อหาว่าคนไหนได้ทอยลูกเต๋าได้แต้มมากกว่าคนนั้นจะได้เริ่มเกมก่อนครับ หลังจากนั้นให้ผู้เล่น ฝ่ายที่ได้แต้มมากกว่าเลือกว่าจะเอาบัตรคำชุดที่1หรือชุดที่2ครับ หลังจากนั้นให้กรรมการหยิบบัตรคำที่ผู้เล่นเลือก แล้วเลือกมา1บัตรให้ผู้เล่นทายครับ ถ้าผู้เล่นทายถูกผู้เล่นก็จะได้รับคะแนน1คะแนนไปครับ ถ้าทายผิดก็จะไม่รับคะแนนครับ ส่วนคนที่2ก็จะทำแบบเดียวกันครับ หลังจากนั้นนับคะแนนว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะครับ เพื่อใช้ในด่านที่2ด่านที่2เป็นบัตรภาพให้ผู้เล่นที่ ได้รับคะแนนมากกว่าในด่านบัตรคำเป็นผู้เริ่มเล่นก่อนครับ โดยให้เลือกว่าจะใช้บัตรภาพชุดที่1หรือชุดที่2ครับ โดยเกมนี้นะครับจะมีกติกาเพิ่มขึ้นมาหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือให้ทายภาพว่าเป็นภาพนี้เป็นภาพอะไรนะครับ ถ้าทายผิดหนึ่งอย่างก็จะไม่ได้รับคะแนน แต่ถ้าทายถูกหนึ่งอย่างก็จะได้รับคะแนนครับ โดยด่านแรกนะครับ คนที่ได้ทอยลูกเต๋าและได้คะแนนมากกว่า จะได้รับคะแนนแท่งคะแนนเป็นสีเขียวอ่อน ส่วนคนที่ได้ทอยลูกเต๋าได้แต้มน้อยกว่าจะได้เป็นสีแดงครับ ส่วนด่านที่2คนที่ได้คะแนนมากกว่าในด่านที่1จะได้ใช้สีส้ม ส่วนคนที่แพ้ในด่านที่แล้วก็จะได้ใช้สีเขียวเข้มครับ ผมขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ